สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องรุ่งสารดีอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมครับคลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษที่ผมได้จัดทำขึ้น เพื่อที่จะ นึกถึง ภูมิหลังและเกียรติภูมิของบ้านเกิดเมืองนอนของผม ซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้เมื่อ 40 กว่าปีที่ผ่านมาโน้นนะครับท่านผู้ชม เป็นหมู่บ้านทุรกันดารห่างไกลจากความเจริญมาก ในปัจจุบัน หมู่บ้านแห่งนี้มีความเจริญมาตามลำดับ และก็เป็นที่รู้จักของ นักท่องเที่ยว โดยเฉพาะในช่วงของฤดูหนาวฤดูฝนอย่างนี้นะครับ ได้ไปเที่ยวชมบรรยากาศกันเป็นจำนวนมาก ปัจจุบันทางองค์การบริหารส่วนตำบล นครชุม ได้พัฒนาส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยว จนเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวกันไปทั่ว หรือว่าทั่วไปก็ว่าได้นะครับท่านผู้ชมว่า บริเวณหมู่บ้าน ในหุบเขาเหล่านี้ ได้สมญานามว่าร่องเขานครชุม ซึ่งร่องเขานครชุมนั้นมีหมู่บ้านอะไรบ้าง และก็มีทัศนียภาพอย่างไร มีสิ่งอะไรที่น่าสนใจบ้าง ผมจะขออนุญาตนำท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศ ร่องเขานครชุมบ้านเกิดเมืองนอนของผมในคลิปนี้นะครับ เราไปดูหรือว่าไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เชิญครับ เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชมหลังจากที่ ได้ไปชมบรรยากาศ ความเป็นอยู่ตลอดถึงได้รู้จัก ภูมิประเทศหรือว่าสภาพสิ่งแวดล้อมของ ร่องเขานครชุมแล้วท่านประทับใจตรงไหนบ้าง ถ้าหากว่าท่านใดจะไปชมบรรยากาศหรือว่าอยากจะไปท่องเที่ยวหลังจากที่สถานการณ์มันคลี่คลายแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ขอเชิญได้นะครับ ซึ่งในร่องเขานครชุมบริเวณที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของพี่น้องชาวไทยเนี่ยครับก็จะมีที่พักรองรับอยู่ เท่าที่มีอยู่ปัจจุบันก็จะมีอยู่ 3 ที่ด้วยกันที่เราเรียกกันว่าโฮมสเตย์นะครับ ถ้าก่อนที่จะเข้าหมู่บ้านลงจากเขาก่อนที่จะเข้าหมู่บ้านเลี้ยวซ้ายไปทางบ้านนาเมือง โฮมสเตย์ที่ผมรู้จักก็จะมี1หลังนะครับท่านผู้ชมครับมีอยู่2หลังหรือ3หลังไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าหนึ่งในนั้นเป็นบ้านของน้องสาวผมเอง ก็คือ น้องหนิงนะครับซึ่งเป็นลูกของอาคนเล็กของผมเนี่ยนะครับก็เป็นโฮมสเตย์เช่นเดียวกัน แต่ว่าเลี้ยวขวามาทางบ้านนาลังข้าวซึ่งเป็นบ้านผมนั้น เท่าที่ทราบก็จะมีโฮมสเตย์อยู่2หลัง นะครับหลังแรกก็คือบ้านน้องสาวผมเองก็คือจรวรรณจันทิกานะครับเป็นบ้านทรงไทยติดถนนอยู่ฝั่งขวามือนะครับ และหลังถัดไปอีก2หลังนะครับท่านผู้ชมครับก็จะเป็น โฮมสเตย์อีกหลังหนึ่งบ้านหลังนี้ชื่อ บ้านน้องตั้มนะครับซึ่งน้องตั้มนี้ก็เป็นลูกชายของเพื่อนผมก็เอาเป็นว่าเราก็เป็นญาติๆกันนั่นแหละครับท่านผู้ชมถ้าหากว่าท่านผู้ชมมีโอกาสไปอย่างไรก็เชิญไปพักกันได้ไปปีนเขาโปกโล้นด้วยกันนะครับขอเชิญชวนท่านผู้ชมนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้นำบรรยากาศร่องเขานครชุมมาฝากกับท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจด้วยดีเสมอมาวันนี้ลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ครับโชคดีมีความสุขครับผมสวัสดีครับ